ข้อที่5นะคะก็ยังเป็นการแก้สมการนะคะในลักษณะของโจทย์ที่มีตัวแปร มากกว่า1ตำแหน่งนะคะถ้ามีตัวแปรมากกว่า1ตำแหน่งแบบนี้นะคะแล้วดันอยู่คนละฝั่งของสมการ นะคะให้เราย้ายตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะโดยวิธีการย้ายนะคะแนะนำให้ย้ายตัวน้อยไปหาตัวมากนะคะเพื่อที่เวลาบวกลบออกมาแล้วมันจะได้จำนวนที่เป็นบวกเสมอนะคะเราก็จะถนัดกว่าการที่มันติดลบนะคะหรือถ้าสมมติว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วนะคะอย่างเช่นข้อที่7ข้อที่8เนี่ยจะเห็นว่าตัวแปรนะคะมันอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้วไม่ต้องย้ายอะไรเลย นะคะ อย่างข้อที่5ข้อที่6เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งเพราะฉะนั้นต้องย้ายนะคะต้องย้าย แต่ว่าเอามาดูข้อที่5ก่อนแล้วกันนะไปทีละข้อแล้วกันนะคะจะได้ไม่งงข้อที่5เนี่ยเราก็ต้องดูนะคะตรวจสอบดูว่าอันไหนที่มันน้อยกว่านะคะก็ย้ายตัวนั้นนะคะ a ส่วน3เท่ากับ 4a ลบ33ทีนี้เราก็โฟกัสนะคะที่ตัวที่มีตัวแปรก่อน ตัวที่ไม่มีตัวแปรไอ้พวกนี้ก็ ไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะคะเดี๋ยวมันก็จะย้ายตามน้ำไปเองนะคะว่ามันจะย้ายหรือมันจะอยู่ที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราจะรู้เองแต่เราต้องโฟกัสตัวที่มันมีตัวแปรก่อนเสมอ นะคะ a ส่วน3กับ 4a อะไรมีค่าน้อยกว่ากัน
A ส่วนสามมีค่าน้อยกว่า
A ส่วนสามครับ
a ส่วน3มีค่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นครูจะย้าย a ส่วน3นะคะไปฝั่งขวามือนะคะไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับ 4a นะคะซึ่งวิธีการย้ายครูไม่ได้ย้ายแค่3ครูย้ายทั้งก้อนนะคะพอครูย้ายทั้งก้อนครูก็เลยต้องดูว่าก้อนนี้มันมีสถานะเป็นอะไรนะคะเป็นบวกหรือเป็นลบคะ
เป็นบวกค่ะ
เนี่ยมันมีสถานะเป็นบวกเพราะมันไม่ได้เขียนอะไรไว้ถ้าไม่ได้เขียนอะไรไว้รู้เลยว่ามันคือสถานะเป็นบวกครูย้ายทั้งก้อนเนาะ ย้ายทั้งก้อนเท่านั้นถ้ามันเป็นบวกอยู่ครูก็ต้องย้ายมาเป็นลบนะคะ ลบ a ส่วน3นี่แบบนี้นะคะตรงนี้ครูเขียนส่วนหนึ่งให้ด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องหาครนกันอีกนะคะแล้วตัวที่เป็นลบ33นะครูนะคะตัวที่เป็นลบ33เนี่ยแล้วเด็กก็จะรู้โดยสัญชาตญาณว่าอ๋อ ฝั่งที่มีตัวแปรเนี่ยนะคะเขาย้ายมานี่แล้วนะคะเขาย้ายมาอยู่ขวามือแล้วเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่มีตัวแปรอย่างเราเนี่ยนะคะลบ33เนี่ยก็ต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งทันทีเลย นะคะจากลบ33ย้ายมาก็มาเป็นบวก33นะคะทันทีเลยแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ ใช้หลักการบวกลบเศษส่วนนะคะมาช่วยนะโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันก็หาครนอของ1กับ3ก็คือ3เพราะฉะนั้นครูจะคูณ3นะคะเข้าไปที่เศษส่วนตัวนี้นะทั้งบนและล่างนะคะ ก็เลยได้ออกมาเป็น 12a นะคะ 12a ส่วน3ลบกับ1ส่วน1a ส่วน3นะคะเท่ากับ33ลบกันได้แล้วค่ะ 12a ลบกับ 1a เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ11 a ส่วนสามค่ะ
เหลือ 11a ส่วน3นะคะ 11a ส่วน3 ทีนี้ครูจะย้าย 11 ส่วน 3 ไปเลยนะคะ โดยย้ายไปทำอะไรคะ
ไปหารครับ
ย้ายไปหารครับ
แต่ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็น
ส่วนครับ
แค่นั้นแหละนะคะ 11 ส่วน 3 มันคูณอยู่กับ a เพราะฉะนั้นครูย้ายไปหาร แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนหารไปคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ นี่คือหลักการคูณหารเศษส่วนนะคะฝั่งนี้ก็จะเหลือ a ตัวเดียวนะคะ เราก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้ตัดได้เนาะ 11 1เป็น 11 11 3เป็น 33เพราะฉะนั้น a เท่ากับ
A เท่ากับ9ครับ
a เท่ากับ 9ค่ะครูก็ตอบตอบนะคะตอบตอบ9นะคะ
เก้า
จริงไม่จริงนักเรียนก็ลองไปเช็คที่โจทย์ด้วยนะคะ เป็นการตรวจทานครั้งสุดท้ายนะคะ ที่เราควรทำนะ เอา a ไปแทนเอา9ไปแทน a ตรงไหนที่เป็น a แทนด้วย9ให้หมดนะคะ ก็แทน9ตรงนี้นะคะ4คูณ a ก็คือ4คูณ9นั่นเองนะคะ ดูซิว่า2ฝั่งนี้มันเท่ากันจริงไหม ถ้ามันเท่ากันจริง แปลว่าคำตอบของเราน่ะถูกต้องแล้วนะคะฝั่งนี้ซ้ายมือนะคะ9ส่วน3 9หาร3ได้3ค่ะ ฝั่งขวามือค่ะ4คูณ9เป็น36 36ลบออก33ก็เหลือ3ค่ะ เพราะฉะนั้นโอ้3เท่ากับ3เป็นจริงนะคะ พอเป็นจริงแบบนี้แปลว่าคำตอบที่เราได้มาถูกต้องนะคะ ก็คือคำตอบของสมการก็คือ9นั่นเองนะคะเสร็จแล้ว1ข้อ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6ข้อที่6ถ้ามีวงเล็บแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวแปรอยู่2ฝั่งแบบนี้ครูแนะนำให้คูณแจกแจงเข้าไปก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวงงนะคะ แล้วบางทีคำตอบมันอาจจะผิดได้นะคะ ถ้าเจอวงเล็บแบบนี้ให้กำจัดวงเล็บก่อนกำจัดแบบไหนละครูกำจัดโดยวิธีการคูณแจกแจงเข้าไปค่ะ เราจะได้มองดูง่ายขึ้นนะคะเอาคูณแจกแจงเข้าไปก่อนนะคะแต่ในโจทย์ที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวนะคะ ถ้าในโจทย์ที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวอย่างเช่น 6คูณ x บวก1เท่ากับ18สมมุตินะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนสามารถย้าย6ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องคูณเข้าไป แต่เนื่องจากตัวนี้นะคะ มันมีตัวแปรติดอยู่ด้วยอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูกลัวผิดพลาดนะคะ เพราะมันจะมีสำหรับแบบบางโจทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะครูไม่สามารถยกตัวอย่างให้ดูได้ทันทีนะ มันจะมีบางตัวที่มันอาจจะพลาดได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะต้องคูณแจกแจงเข้าไปนะคะ ให้วงเล็บมันหายไปแล้วเราก็จะทำต่อได้นะคะ6คูณ x ก่อนเลยเป็นเท่าไหร่คะ
6x ครับ
6x ค่ะ แล้วก็6คูณบวก1เป็น
บวก 6ครับ
หกครับ
บวก6นะคะ เท่ากับ 3x โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วนะคะว่ามี 6x กับ 3x ที่เป็นตัวแปร แล้วอยู่คนละฝั่งด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการย้ายก็เหมือนเดิมคือย้ายตัวน้อยไปหาตัวมาก 6x กับ 3x ย้ายอะไรดี
ย้าย3xครับ
ย้าย 3x มาซ้ายมือจาก 3x ต้องย้ายมาเป็นอะไรคะ
เป็นลบ3xครับ
3x ครับ
เพราะว่าย้ายทั้งก้อนก็ต้องดูว่าฐานะมันเป็นบวกมันเป็นลบมันเป็นบวกก็ต้องย้ายมันลบนะคะแล้ว ตัวที่เป็นตัวเลขนะคะ6เนี่ยเราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งทันทีเลยนะคะ ย้ายไปเลยคนละฝั่งก็จากบวก6ก็ย้ายมาเป็นลบ6ค่ะ อย่างนี้นะย้ายสวนทางกันเลยค่ะ3ไอ้เนี่ย 6x ลบ 3x เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ3xครับ
3x นะเท่ากับลบ6นะคะอยากได้ x ตัวเดียวก็ย้าย3ไปเป็นอะไรคะ
3ไปเป็นตัวหาร
ไปเป็นตัวหารเพราะฉะนั้นก็เลยได้ลบ6หาร3เท่ากับ
ลบ2ครับ
ลบ2ค่ะคำตอบของเราก็คือลบ2นั่นเองนะคะซึ่งจริงไม่จริงนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คกันด้วยนะ ตอบลบ2ค่ะ ไปเช็คซิว่าจริงไม่จริงนะคะเวลาเช็คเอาตัวเลขที่เราได้เนี่ยนะคะไปแทนในตัวแปรทุกตัวเลยนะคะตัวไหนเป็นตัวแปร x เนี่ยแทนเลยนะคะ อันนี้ก็แปลว่า6เนี่ยนะคะคูณอยู่กับ x บวก1 x บวก1 x ก็คือลบ2แปลว่าลบ2บวก1นะคะเท่ากับ3คูณ x นะคะก็คือ3คูณลบ2นั่นเอง เอาละ6คูณกับข้างในวงเล็บลบ2บวก1นะคะทีมลบเยอะกว่าอยู่1แต้มก็คือลบ1ลบ1คูณ6ก็ได้ลบ6นะคะ3คูณลบ2ก็ได้ลบ6นะคะแปลว่า2ฝั่งนี้นะคะมีค่าเท่ากันจริงนะคะเท่ากันจริงแบบนี้คำตอบที่เราได้มาก็คือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะคำตอบของสมการนี้คือลบ2ค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่7ค่ะ ข้อที่7บอกว่า 12x บวก3คูณ x ลบ2เท่ากับ0นะคะเหมือนเดิมคือเรายังทำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่กำจัด วงเล็บออกไป
วงเล็บ
ก่อนนะคะจะกำจัดวงเล็บก็ง่ายๆค่ะเราก็แค่คูณแจกแจงเข้าไปค่ะ คูณแจกแจงเลย3คูณ x 3คูณลบ2ค่ะ เราก็จะได้ 12x ยังอยู่ที่เดิมนะคะ3คูณ x เป็น
3xครับ
x นะคะแล้วก็3ไปคูณลบ2
ลบ6ครับ
เป็นลบ6นะคะโอเคทีนี้มันอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วอันนี้คือง่ายเลยนะคะพอตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวกันก็ไม่ต้องย้ายอะไรแล้วนะคะแต่ที่เราจะต้องย้ายคือตัวนี้นะคะเราจะต้องย้ายตัวนี้เพราะว่าเราจะต้องคัดเกรดครูบอกแล้วนะคะคัดเกรดตัวที่มีตัวแปรไว้ฝั่งเดียวกันคัดตัวที่ไม่มีตัวแปรไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นครูจะทำการย้ายลบ6ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อให้มันแยกเกรดกันชัดเจนนะคะว่าอันนี้มีตัวแปรอันนี้ไม่มีตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าย้ายลบ6ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ
เป็นบวก6ครับ
เป็นบวก6นะคะ ย้ายมาเป็นบวก6แต่ว่า 12x กับ 3x เนี่ยสามารถบวกกันได้เลยนะ 12x บวก 3x ได้เท่าไหร่คะ
ได้15xครับ
5x ครับ
x นะคะเพราะฉะนั้นอยากได้ x ย้าย15มาทำอะไร
ย้าย15มาหารครับ
ไม่รู้อะ
อาหารครับ
ย้าย15มาหารนะคะ แต่ว่ามันก็หารไม่ลงตัวหรอก เพราะฉะนั้นก็ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะคะ คืออะไรคะเศษส่วนอย่างต่ำ
น้ำด้วย
2 ส่วน 5
2 ส่วน 5ครับ
2ส่วน5เนาะเอา3มาตัดนะคะ ก็เลยได้ 2นะคะ
โอ้
ซึ่งจริงไม่จริงเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เราก็ต้องไปเช็คก่อน ถ้ามันเป็นเศษส่วนแบบนี้ค่อนข้างเช็คนานนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรายอมเสียเวลานะนักเรียน เรายอมเสียเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เสียคะแนนนะคะ ยอมเสียเวลาเพื่อไม่ให้เสียคะแนนนะอ่ะเดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะคะ
ครูครับ ตอนเช็คถ้าสมมติคิด
จะใช้2ส่วน5นะคะ ในการเช็คคำตอบ ซึ่งครู ขอใช้พื้นที่ฝั่งนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเช็คแบบนี้เช็คนานแน่นอน เช็คเยอะแน่นอนนะคะ ก็มาเขียนฝั่งนี้แล้วกัน12คูณ x x ของเราคือ2ส่วน5นะคะ บวกกับ3คูณอยู่กับในวงเล็บ x ลบ2 x ก็คือ2ส่วน5ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วย2ส่วน5ให้หมดเลยเท่ากับ0มันเท่ากับ0จริงไหมนะคะ ลองดู ตัวนี้ค่ะ12คูณ2ส่วน5เนาะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เท่าไหร่คะ
ได้24ส่วน5ครับ
24ส่วน5นะคะ อันนี้ตัวส่วนเป็น1เนาะ1คูณ5ก็เป็น5นะคะ แล้วก็ บวกกับในวงเล็บก่อนเลยนะคะ ในวงเล็บจะบวกลบกันได้ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ซึ่งพรณของเขาคืออะไรเนาะ
คือ5ครับ
เนาะคือ5นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะต้องคูณ5เข้าไปทั้งบนและล่างของตัวนี้นะคะ คูณ5คูณ5นะคะ ก็เลยกลายเป็น2 ส่วน
10ส่วน 5ครับ
ลบ10ส่วน5นะคะ ตัวนี้เท่ากับ0อะไรเขียนได้เหมือนเดิมนะคะ24ส่วน5ก็เขียนได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บค่ะ3คูณกับ2ลบ10ได้เท่าไหร่คะ
ได้ลบ8ส่วน5ครับ
8ส่วน5นะคะ เท่ากับ0โอเค
ไปกินน้
ตัวนี้24ส่วน5เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกกับ3คูณลบ8เป็นเท่าไหร่เนาะ
เป็นลบ24ส่วน5ครับ
24 ส่วน 5นะคะ
ำน้ำ
เท่ากับ0อ่ะ จริงไม่จริงคะ24บวกกับลบ24ส่วน5จริงไม่จริงได้0จริงไหมเนี่ย จริงไหมคะ
จริงครับ
จริงนะคะ อันนี้เป็นทีมบวก อันนี้เป็นทีมลบ เพราะฉะนั้นทีมบวกกับทีมลบแต้มเท่ากันนะคะ ก็มีค่าเสมอกัน เสมอกันก็คือเลข0นั่นเองนะคะ แปลว่าเป็นจริงนะคะ เป็นจริงเพราะเขาบอกว่าเท่ากับ0คำตอบที่เราได้มาก็ถูกต้องแล้วนะคะคำตอบของสมการคือ2ส่วน5ค่ะ เรียบร้อย